ยกขึ้นจริงๆด้วย ยกขึ้นละ
สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับน้ำหวานแสนซนนะคะ วันนี้ก็มาทำบุญไหว้พระที่วัดพระธาตุแม่เจดีย์นะคะวันนี้ก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้หลวงพ่ออะไรนะคือ
พระพุทธรูปทองคำ
พระพุทธรูปทองคำนะคะ เพื่อนเห็นไหมคะ อยู่ด้านในนะคะ วันนี้ค่อนข้างจะเงียบนะคะคนไม่มี นะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆภายใน โบสถ์นะคะตามมาค่ะ ไหว้อีกรอบ ห้ามเสียงดังเนาะ ไปตรงไหนอีกเธอ
ไปในนั้นก็ได้
อันนี้จะเป็นบรรยากาศ ตามมาค่ะเดี๋ยวพาไปดูกุพระนะคะ ข้างในนี้ก็เป็นกุพระนะคะแล้วก็เป็นของโบราณ เกือบเป็นพันๆปีเลยเนาะใช่ไหม
700 ปี
700 กว่าปีที่แล้วเนาะ นี่ ตอนนี้ก็มาเป็นรอบเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ สวยงามมากเลย ศิลปะและวัฒนธรรมไทย เป็นกุพระเนาะเยอะมากมาก ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่ จังหวัดเชียงรายเนาะ พาไปดูรอบๆวันนี้คนไม่มีแต่ห้ามเสียงดัง คนไม่ค่อยมี เดี๋ยวนี้ทำบุญนิดนึง20 บาทวางไว้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยอ่ะ <laughs> รู้สึกว่ามันจะโล่งๆไปนะเธอ
เออโล่งๆเนาะ
คราวที่แล้วมารู้สึกจะ
เขาไว้ที่ไหน หอมดอกไม้
เยอะกว่านี้
หอมไม้จันทร์
โอเคนะคะ